ถ้าพันธมิตรกัน
เอา ตบดิ
ก๊อตก๊อต ใจเย็น
ไอ้เร็วเดียวอย่าอย่าอย่า โอ้ย โอ้โหมันต้องแบบนี้ หน้าเฟี้ยวเมาะตามีไฟปัดได้ไม่ต่อ คุย หนึ่งสองสามไอ้ อ๋อติดว้าวแดงเลยมึง
ตัว
มาใหม่หนึ่งสองสามกดตบบัดบัดตบไม่ลง ไหน
ดูแล้วขำอ่ะ
อาจารย์โอ้ยบัดบล็อกมันจะได้
เอาแต่คนอื่นเลยเจ๊
ไม่โกไปโอ้ยไป ที่ผมเปิดเข้าไป
แย่ต้องสเตย์
ออก
เรื่องที่ไม้หน่อยทำร้อนมันทำเสียงเว้ย
เฮ้ยนี่พี่บาสเรา อ้าวไม่ต่อล่ะ เอาเลยเฮียเฮียตบเฮียเอาชอบไอ้เฮีย อ้าวเฮีย มาแค่นี้แหละครับมาไอ้เหี้ยไกลโหดมากขออีกรอบหนึ่งขอภาพช้าใหม่ รีเพย์ให้กูด้วยนะ อย่า กูจะภาคต่อไป พี่ออมพี่ออมตบไปผมจะบล็อกได้เนี่ย ไอ้เชี่ยกูจะภาค สนุกไงไอ้เหี้ยนั่นแหละนายอ่ะไม่ใช่พี่พัด
สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ในรายการอินกอนเบื้องหลังนะครับ
โอ้ยเหี้ย พอแล้ว อะไรมึงกูข้างมึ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 งกูอยากจะนั่งก่อนไปนั่งขวา
ได้ก่อนด้วยดิ
จ้ะ อย่า ตบไม่ลง
โทรศัพท์ไปไอซ์มัน
เออ พี่พัดตัดก็ให้ระวังเลยครับหนึ่งต่อศูนย์ไม่ใช่มาแต่ ผมนี่ตบมือเลย บัดบัด เด็ดขึ้นขึ้นอีกตบไม่ลงไอ้เหี้ยกวนตีน นี่มึงเล่นใช่ไหม
เดี๋ยวกรรมการครับ นี่คุณมันขนาดนั้นเลยเหรอ
บาสเอาดีๆพี่พัดตบ ออก
ไม่ทำเสียงแบบนั้นเลยเหรอโห
ขออีกรอบ ตบ นั่นแหละ ภาพช้าใหม่ครับเมื่อกี้สวยมาก อ้าว มึงไม่ขึ้นอีกนี่ด้วยนะ เดี๋ยวนะ พวกมึงสามตัวเล่นอะไรกัน พวกมึงเล่นอะไรกัน
รายการอินก็ตอนนี้กำลังเมามันนะครับ
พวกมึงเล่นอะไรกัน อ้าว
ตอนพักเที่ยงก็งี้แหละ
ข้ามไปแล้วได้แต้มด้วยครับผมเมื่อกี้ สวยงาม
เมาไหม
ขออีกทีหนึ่งครับผม เติมมานี่พัดรับบัตรลงด้วยหนึ่งหนึ่งแต้มของเขาแล้วครับพอด้วยค่ะด้วยตบอีกลูกออก ให้กูไปช่วยไหมไม่เอาเหนื่อย
กากตั้งหาก
แค่พากก็เหนื่อยแล้ว อ๋อเฮียออมเอาเท้ารับลบหนึ่งร้อยคะแนนที่พัด ตบ โอ้ลงด้วย
ออก
เออลงด้วย
เออเหรอ
สนามใหญ่ไง ปาบ รับในสุดยอดบาดเด็ด อ้อมอ้าว ไอ้ออมมันจะสวยแล้ว อ้าวอนาวินหัวเด็ก แหมโดรีคอนหัวแตกมันผิดนะเว้ย
<laughs> ผิดกฎหมายรุนแรงไหม
อ้าวอะชะอะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยว นี่มึงเล่นหรือมึงอะไรเนี่ย โอ้โหโหดมาโหดเป็นมาบล็อก ลง อย่างสวยงามไอ้เหี้ย
เฮ้ย นี่ถ่ายอินก๊อตอยู่ ท่านก๊อตครับตอนนี้เหนื่อยไหมครับ
โอ้ โอ้
ดูเสียงมันสิ
อ้ามาแบบนี้เฮียโอ้โห มาอีกแล้ว ขึ้นมาอีกที
ฮะ
ขออีกรอบ เอาแล้วมาคุยตรงกูเนี่ย
ออกไปดิ
กูไอ้เจ็บไอ้เหี้ย
อ้าวเจ็บเป็นด้วยเหรอ
มึงโดนเองบ้างไหมห่า
เจ็บเป็นด้วยเหรอ
อ้าว ผมนี่เวียนหัวเลย ไอ้เหี้ย อ้าวอ้าว อ้าวอ้าว อ้าว อีกสักทีได้หรือเปล่า ขออีกดอก ตบนี้ เออ เอาเงินตกเงินตกมึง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 เก็บไหมเก็บไหมเก็บเก็บไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อแล้วไป อย่าให้มึงไม่เก็บนะไอ้สัส กูตามไปเก็บถึงที่ ห่วย เปิดที่กระเป๋ากูเนี่ย
กำลังทำอะไรกันด้านหลังครับ อ๋อมีเชือกด้วย อ๋อถอดแล้วถอดแล้วครับถอดแล้ว <laughs> อุ้ยสามต่อ
โดนหน้าเต็มๆเลยอ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่พอใจครับ ไม่ได้ดั่งใจครับ อันนี้ก็อีกคนนะครับสามต่อแล้วครับสามต่อครับ
มึงเสิร์ฟใกล้ไปไหม โอ้ กูนี่จุกเลยถ้าโดนลูกนั้นไป
ไม่มาไม่
สอยอ่ะ เอ้ย ไม่ลูก ขอตบดีๆไม่ข้าม
บอกมาว่าเป็นอะไร
ไอ้ยา ใหญ่ ลงด้วย เอ้า ไอ้เหี้ยมึงไม่เสิร์ฟวะ
โมโหเศร้าหน้าแม่ง